เกลือค่ะ
เอาเกลือใส่น้ำเหมือนกัน
เกลือที่เราทำอาหารกินเนี่ยค่ะ
ครับผม
พอเราล้างเสร็จปุ๊บเราก็เอาเกลือมาสองสามกำมือวางไว้
ใส่ทำไมครับป้า
ใส่ไว้ที่ว่าให้วัวมันกินฟางเยอะกินฟางแล้วมันคือมันคล้ายๆว่ามันกระหายน้ำอะค่ะพอกินฟางเสร็จปุ๊บมันก็ต้องกินน้ำทีนี้มันก็แบบคล้ายๆว่าเกลือแร่ช่วยช่วยช่วย
อืม ใช่ใช่ครับอ๋อ
เออคนสมัยโบราณเขาจะทำแบบนี้ค่ะก็ทำเลียนแบบพื้นบ้านของเราค่ะ
ก็คือมีทั้งสมัยเก่าแล้วก็สมัยใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ห้อยก็มี
ค่ะ
ผสมน้ำก็มีโอ้เยี่ยม
ค่ะ คนแต่ก่อนเขาไม่มีเกลือแร่แบบเป็นก้อนเนาะเขาต้องใช้เกลือค่ะใส่น้ำให้วัวกินเพราะวัวจะได้กินฟางเยอะแบบมีเกลือแร่เนาะทีนี้พอมีเกลือแร่เป็นก้อนมาพวกเราก็สามารถที่ว่าเอาเกลือแร่มาห้อย
อ๋อ ครับ ครับผม พ่อคุณแม่บอกว่าถ้าวัวมันทะเลาะกันไม่ถูกกัน
ค่ะ
ให้ทำยังไงครับ
ค่ะ เอาขี้เอาขี้วัวค่ะป้ายจมูกมันค่ะ
ขี้ของแม่หรือของลูก
คู่คาดว่าตัวนี้ไม่ถูกกับตัวนี้เนาะเอาขี้ตัวนี้ไปป้ายตัวนั้นเอาขี้ตัวนั้นมาป้ายตัวนี้ค่ะ
เอาตัวที่ไม่ถูกก่อน มาป้ายก่อนอ๋อ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เอาตัวนั้นมาป้ายตัวนี้แล้วก็ป้ายกันเพราะว่าคือห้ามทะเลาะกันเป็นพี่น้องกัน
ครับผม ป้ายตรงไหนครับ
ป้ายจมูกเนี่ยค่ะ
จมูกวัวน่ะ
สัตว์มันจะดมกันเนาะ
อ่า
อ่าแล้วก็ต้องป้ายจมูกเออขี้เธอใช่ไหมมันจำกลิ่นได้
อ๋อ
พ่อเคยสอนไว้แต่ก่อนพ่อป้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ
ครับผม
อืมคือเลี้ยงเลี้ยงควายมาแต่เกิดเลยพูดง่ายมาแต่เกิดเลยอืมืทำไปทำนาแต่ก่อนนะ
อ ม พอทำอย่าง พอทำอย่างนี้ปุ๊บวัวทะเลาะกันไหม
ไม่ค่ะ
น้อยลง
ค่ะก็อยู่ก็ไปด้วยกันปกติ
ดีขึ้นเนาะ ได้
ถ้าไม่เห็นเขาก็จะชะเง้อมองกัน
อ๋อ สวัสดีครับคุณป้า
ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหนองแรงค่ะ
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อม
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์ค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
นางประทวนคำบุญค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับคุณป้าเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็บรามันธรรมดาเนี่ยค่ะบรามันไทยใหญ่ค่ะ
วัวบรามัน
บรามันไทยใหญ่ค่ะ
บรามันไทยใหญ่เนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเลี้ยงสองสายพันธุ์นี้ครับป้า
ก็มันเลี้ยงง่ายอะค่ะมันเลี้ยงง่ายมันเหมาะกับพื้นที่บ้านเราอะค่ะคือปล่อยก็ก็ได้ค่ะมันคือมันเข้าได้ทุกสภาวะของกินยงกินหญ้าอะไรมันก็กินง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันไม่เลือกหญ้าถ้าว่าบรามันฮินดูมันจะเลี้ยงยากหน่อยอะค่ะมันจะใช้หัวอาหารเยอะตัวนั้น
ครับผม อ๋อ
ค่ะตัวนี้คือแบบปล่อยออกไปก็มาหากินธรรมชาติของมันอย่างนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คือสายพันธุ์นี้เหมาะกับ
ค่ะพื้น
พื้นที่บ้านเรา
ค่ะพื้นที่บ้านเราค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเลี้ยงง่าย
ครับผม
แต่อันที่ว่าของอะไรอันตัวเล็กๆนั้นน่ะ
ชะ
พันธุ์พื้นเมืองนะคะ
พื้นเมือง
ค่ะก็ก็ง่ายอีกค่ะฉะนั้นกินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่างเลย
ค่ะค่ะคืออย่างบ้านโพธาเนี่ยเขาเลี้ยงทิ้งเนาะแบบเขาปล่อยทิ้งออกมา
อ๋อ ครับผม
แล้วมันโดนแบบที่ว่าบางคนเขาไม่รักสัตว์เนาะเขาไม่เคยเลี้ยงวัวแบบไปพลุกพล่านสวนเขาเข้าสวนเข้าลอดรั้วตากพงตากผ้าคนนี้เขาก็ไม่ชอบนะเขาก็ไล่ตีเออบางคนก็ใจร้ายเนาะเอาฉมวกลากขึ้นไปตีเออ
อืม ครับผม อ๋อ ขนาดนั้นเลย
อย่างพวกป้าเนี่ยไม่ได้หรอกคือเลี้ยงเขาก็ต้องรักเขาดูแลเขา
อ๋อ เลี้ยงเขาก็ต้องรักเขาดูแลเขาผมชอบคำพูดนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะใส่ใจเขาด้วย <laughs> เพราะว่าเอา
ทำไมคุณป้าถึงว่าอย่างนั้นครับ
ฉันว่าถ้าวัวป้ามีน้ำตาไหลป้าจะอ้าวมีแล้วทำไมเขาต้องมีน้ำตาไหลพยาธิเข้าตาเขาหรือเปล่ามีพยาธิขึ้นไหมก็ต้องดูค่ะแล้วก็โทรปรึกษาหมอหมอยุทธเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ที่อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ
ล่าสุดนี่ถ้าเกิดว่าวัวน้ำตาไหล คุณป้าอนุมานว่าเป็นอะไรครับ
ก็คือบางทีว่าอาจจะโดนไม้ทิ่มตาหรือว่าต้นปอกต้นฟางต้นหญ้าเนาะอันดับแรกเรารักษาแบบพื้นฐานไปก่อนของชาวบ้านเราเนาะคือ
คือ
เอาน้ำเกลือเอาเกลือมาละลายน้ำแล้วก็เป่าเป่าที่ตาเขาอะ
คือละลายน้ำน่ะแล้วใส่ปากเรา
ค่ะแล้วก็เอาใส่ปากแล้วก็เป่าค่ะ
เป่าที่ตาของ
ค่ะค่ะถ้ามันถ้ามันไม่โดนแบบมีอาการบาดเจ็บมากมันก็จะหายค่ะน้ำตาก็จะหยุดไหลค่ะ
วัว เป็น อืม ครับผม ก็คืออาจจะวันสองวันก็ดีขึ้น
แล้วก็ ค่ะวันสองวันก็ดีขึ้น
ถ้าไม่หนักเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยนี่อย่างเงี้ยค่ะเราว่าเออเขาจะมีน้ำตาออกมานิดหน่อยหรือยังไงเออเราก็ต้องใส่ใจเขาดูเลยว่าเอออย่างวันนั้นเขาท้องอืดเนาะเขาเข้าคอกปุ๊บเขาจะมีอาการสมันเนื้อสันสเมนตัวอย่างนี้นะคะเอ้า
ครับผม ครับ
วัวเป็นไรอะไปจับดูท้องเขาเอาแล้วท้องอืดแน่เลยก็โทรหาคุณหมอทันทีค่ะ
อ๋อ ครับผม
หมอยุทธอย่างนั้นอย่างนี้นะคอกป้าอยู่ตรงนั้นนี่นะมาแกก็มาโอ้ป้าท้องอืดจริง
ถ้าท้องอืดนี่ต้องรีบรักษาเลย
ๆค่ะเพราะว่าเขาไม่กินหญ้าเขาจะมีอาการตัวร้อนเหมือนคนค่ะถ้ามีตัวเขาก็จะร้อนเอ่อเขาไม่กินหญ้าเขาจะยืนนิ่งสงบแล้วน้ำลายเขาก็จะยืดแล้วเขาก็จะไหลออกมาอย่างแม่ตัวนี้อ่ะปล่อยออกไปวันนั้นอ่ะโดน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 ต่อต่อตอด
อ๋อ ต่อตอด
ถ้าที่ก้นเลยค่ะ
ปกติตายเลยนะ
แต่ตัวเดียวตรงก้นเขาจะบวมขึ้นมาเลยค่ะพอเข้าคอกก็อ้าวคือเขาเพิ่งลูกเขาเพิ่งเสียเนาะ
ครับผม
เลยว่าเอ๊ะทำไมหลังคลอดมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะโตพอดีอุ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะก็เลยต้องปรึกษาหมอเรียกหมอยศมายศว่าเอาป้าเขาไม่ไม่เกี่ยวกับมดลูกหรอก
อืม ครับผม
เพราะว่าเขาโดนของที่ว่ามีพิษต่อยหมอก็ฉีดยาให้สองเข็มก็ยุบเลยค่ะ
อ๋อ หายเลยอ๋อ
<laughs> ค่ะหลังจากนั้นก็หายเลยเพราะว่าก็โดนต่อเพราะว่าเราเอาไปทุ่งทุ่งนาเนาะไม่รู้มันบินมาจากไหน
ครับผม อืม
ก็ผูกไปแถวนี้แหละค่ะ
ครับ
พ่อสามีแม่สั่งสอนมาค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าวัวมันทะเลาะกันไม่ถูกกัน
ค่ะ
ให้ทำยังไงครับ
ค่ะ เอาขี้เอาขี้วัวค่ะป้ายจมูกมันค่ะ
ขี้ของแม่หรือของลูก
คู่คาดว่าตัวนี้ไม่ถูกกับตัวนี้เนาะเอาขี้ตัวนี้ไปป้ายตัวนั้นเอาขี้ตัวนั้นมาป้ายตัวนี้ค่ะ
เอาตัวที่ไม่ถูกก่อน มาป้ายก่อนอ๋อ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เอาตัวนั้นมาป้ายตัวนี้แล้วก็ป้ายกันเพราะว่าคือห้ามทะเลาะกันเป็นพี่น้องกัน
ครับผม ป้ายตรงไหนครับ
ป้ายจมูกเนี่ยค่ะ
จมูกวัวน่ะ
สัตว์มันจะดมกันเนาะ
อ่า
อ่าแล้วก็ต้องป้ายจมูกเออขี้เธอใช่ไหมมันจำกลิ่นได้
อ๋อ
พ่อเคยสอนไว้แต่ก่อนป้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ
ครับผม
อืมคือเลี้ยงเลี้ยงควายมาแต่เกิดเลยพูดง่ายมาแต่เกิดเลยอืมืทำไปทำนาแต่ก่อนนะ
อ ม พอทำอย่าง พอทำอย่างนี้ปุ๊บวัวทะเลาะกันไหม
ไม่ค่ะ
น้อยลง
ค่ะก็อยู่ก็ไปด้วยกันปกติ
ดีขึ้นเนาะ ได้
ถ้าไม่เห็นเขาก็จะชะเง้อมองกัน
อ๋อ
แต่วัวป้ากะว่ากาเที่ยงถึงบ่ายโมงก็ยืนตรงมองทางกลับบ้าน
อะไรนะครับ
<laughs> วัวป้านะ
ที่ อ่า
แต่พอถึงเที่ยงปุ๊บก็โลแล้วเดินวนแล้วบ่ายโมงปุ๊บยืนตรงมองทางว่าจะของจะไปเอามาเข้าบ้านหรือยัง
อ๋อ
เขาจะกินน้ำแบบนี้
น้ำสกปรกไม่กิน
ไม่น้ำทุ่งนาเขาไม่กินเขาจะกินน้ำเกลือนี่นะคะที่ป้าทำไว้เนี่ย
ครับผม
มาถึงเขาก็รีบกินค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยถึงค่ำวัวคอกนี้ ไม่เคยออกคอกถึงหกโมงหนึ่งทุ่มห้าทุ่มห้าโมงไม่เคย
ไม่มี
เที่ยงตรงกับบ่ายโมงเข้าคอกเลย <laughs> ให้ยายบ้านนั้นเขาเอาไปใส่ต้นหม่อนอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ครับผม อืมป้าครับ คือหลาย ๆ คนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดคอกวัวมากนัก
อืมป้าสงสารมันวัวบ้านโพธาเนาะเพราะนาป้าอยู่บ้านโพธาแล้วไปนาเพิ่มข้างๆทางเนาะเวลาเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยหกเดือนเนาะกว่าที่วัวจะออกจากคอกได้คือหกเดือน
อืม ครับ
แล้วขี้พอมันเจอฝนเนาะเจอฝนเจออะไรสังกะสีรั่วแบบนี้ค่ะแค่มันก็เป็นตมเป็นเลน แล้ววัวกินอยู่บนขี้ท่วมตัว
อืม
จะยกขาแต่ละทีก็ยกไม่ได้ ยกยังไงก็ยกไม่ได้ใช่ไหมล่ะทีนี้พอแม่มันแก่มันไม่มีแรงจะยกขามันก็ล้ม
ครับ อ๋อ
มันก็เสียชีวิต คุณเสียดายไหมแต่บ้านนี้เขาไม่เสียดายเขาเลี้ยงวัวควายทิ้งป้าไม่ได้หรอก
ครับผม อืม อืม เราไม่ได้เลี้ยงทิ้งแบบเขาเนาะอืม
ไม่ค่ะ เนี่ยขี้วัวเพิ่งเอาออกเพิ่งเอาออกเสร็จ ทีนี้ก็เริ่มเล็มแล้วเริ่ม พอเริ่มเยอะแล้วก็รีบกรอกออกไป
ครับผม
ไม่งั้นไม่ได้ไม่มีที่วางขี้จากนี้ไปอีกเจ็ดเดือนเนาะ
อ๋อ ครับผม
กว่าที่เราจะเอาเอ่อถึงหน้าเกี่ยวข้าวจะได้ขี้วัวออกอีกมันก็เยอะ
ครับผม
ทั้งสองข้างนี้คอกนี้ก็เต็มคอกนี้ก็เต็ม
อ๋อ คือผมผ่านตลอดนะคอกนี้นะ
ค่ะ
คอกวัวสะอาดตลอดเลย
ไม่ถ้าว่าไม่สะอาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราคิดใส่ตัวเองเนาะคนเรานอนทั้งฟูกทั้งที่นอนอย่างนิ่มอย่างหนาอย่างไรเลยภาษาขี้วัวแค่นี้จะเอาออกไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลุงเขาเอาออกเขาจะประมาณนี้ถ้าป้าออกคือเกลี้ยง
อ๋อ อื
อ่าเพราะป้า
ม
ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์ป้ารับหลานไม่มีเวลาป้าจะทำวันเสาร์อาทิตย์
ครับผม อืม
เกลี้ยงของป้าคือจะเอาขี้ออก
ต้องสะอาดแน่นอน
ค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีทุนเนาะปูนขาวอะค่ะ มาลุย
ปูนขาว
ค่ะโรยฆ่าเชื้อ
ทำไมเหรอครับป้า
โรยฆ่าเชื้อ
อืม
อ่า เพราะว่าตอนนั้นวัวตัวผู้ป้าเขาเป็นที่ว่าอะไรออกตุ่มเห็นไหมออก ตุ่ม
Lumpy Skin
เออนั่นแหละออกแบบนั้นป้าตกใจตรงเลยอุ้ยทำไมเป็น
ที่นี่เป็นไหมครับ
ป้าเป็นแต่หันห่างๆตัวผู้เป็นค่ะ
อ๋อครับผม
มันมันไม่เป็นเยอะอือทีนี้คุณหมอบอกว่าป้า ประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนป้าเอาเกลือแร่เอาเอาเอาปูนขาวอะค่ะมาโรยโรยฆ่าเชื้อนะประมาณทุกเดือนแล้วป้าก็จะเอามาเกลือค่ะ
อืม เอาเกลือใส่น้ำเหมือนกัน
เกลือที่เราทำอาหารกินเนี่ยค่ะ
ครับผม
พอเราล้างเสร็จปุ๊บเราก็เอาเกลือมาสองสามกำมือวางไว้
ใส่ทำไมครับป้า
ใส่ไว้ที่ว่าให้วัวมันกินฟางเยอะกินฟางแล้วมันคือมันคล้ายๆว่ามันกระหายน้ำอะค่ะพอกินฟางเสร็จปุ๊บมันก็ต้องกินน้ำทีนี้มันก็แบบคล้ายๆว่าเกลือแร่ช่วยช่วยช่วย
อืม ใช่ ใช่ครับอ๋อ
เออคนสมัยโบราณเขาจะทำแบบนี้ค่ะก็ทำเลียนแบบพื้นบ้านของเราค่ะ
ก็คือมีทั้งสมัยเก่าแล้วก็สมัยใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ห้อยก็มี
ค่ะ
ผสมน้ำก็มีโอ้เยี่ยม
ค่ะ คนแต่ก่อนเขาไม่มีเกลือแร่แบบเป็นก้อนเนาะเขาต้องใช้เกลือค่ะใส่น้ำให้วัวกินเพราะวัวจะได้กินฟางเยอะแบบมีเกลือแร่เนาะทีนี้พอมีเกลือแร่เป็นก้อนมาพวกเราก็สามารถที่ว่าเอาเกลือแร่มาห้อย
อ๋อ ครับ ครับผม
ห้อยปุ๊บไอ้วัวมันชอบแบบว่ามันเอาขาไปชนเนาะแล้วมันก็แตกหักแตกแล้วมันก็เสียหาย
อ๋อ ครับผม
ป้าได้ทำแบบนี้มันเกลี้ยงดีค่ะมัน <laughs> ก็ผูกใส่เชือกเนี่ยค่ะเงยขึ้นสูงนิดหนึ่งมันจะได้เลียถึงอย่างนี้ค่ะถ้าว่าเอาไว้ตรงข้างเสมอเสามันจะเอาขาชนแล้วมันก็แตกค่ะ
อ๋อ ป้าทำยังไงครับ อ๋อ อ๋อ ก็คือต้องไว้ให้สูงหน่อย
ค่ะเวลาขึ้นเขาจะเงยขึ้น
ครับผมอันนี้ประสบการณ์ชีวิตเลยเนาะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะก่อนการเลี้ยงวัวป้าแฟนป้าเขาชอบเลี้ยงวัวนะป้าก็เออ
ครับผม สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณป้าฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ค่ะต้องเลี้ยงด้วยใจรักเขาห่วงใยเขาค่ะรักด้วยใจ
ครับผม
ไม่รังเกียจว่าขี้วัวขี้ควายเหม็นไม่ค่ะ
อืม
รักเขาทำด้วยใจ
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะประมาณนี้นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ